คลิปนี้ครับบ่าวนุสิพาพี่น้องมาเบิ่งตุ้มลูกใหม่ของบ่าวนุนะครับ ที่บ่าวนุเฮ็ดเองกับมือนะครับ จักตอกเป็นครั้งแรก สานเป็นครั้งแรกเลยนะครับก็เลยมีเรื่อง อ่าเล็กๆน้อยๆนะครับสิมาเว้าสู่พี่น้องฟังก่อนที่เราสิไปเบิ่งผลงานว่า มันถูกปลาบ่หมานบ่แบบใดนะครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ อ่า คลิปนี้นะครับบ่าวนุบ่ได้มาสอนวิธีเฮ็ด อ่า อุปกรณ์หาปลานะครับ คลิปนี้บ่าวนุอ่า มีโอกาสได้เฮ็ด ตุ้ม ตุ้มปี๊บล่ะนะครับ แต่ว่าสานไม้ไผ่ขึ้นมา <laughs> เป็นครั้งแรกในชีวิตนะครับ ที่ ที่ลองจักตอก <laughs> นะครับ บ่าวนุบ่เคยจักตอกอีหลีนะครับ เป็นครั้งแรกอีหลีที่จักตอก อ่า แล้วเฮ็ดตุ้มแบบนี้ ครับ ครั้งแรกในชีวิตเลยนะครับ บ่เคยเฮ็ด บ่เคยเฮ็ดมาก่อนนะครับ เต็มที่ก็เหลาไม้ เหลาไม้เฮ็ดรอบคือจั่ง อ่า บ่าวนุเฮ็ดรอบให้พี่น้องเนาะ ลูกเนี่ยเป็นลูกแรกอีหลีนะครับ แล้วก็เป็นผลงานชิ้นแรกที่ อ่า บ่าวนุ เหลาตอก <laughs> นะครับ เหลาตอก ก็พยายามคิดหาวิธีนะครับ เห็นเพิ่นเฮ็ด อ่า อันนี้ เป็นสีๆเนี่ยนะครับ บ่าวนุก็ไปซื้อมานะ <laughs> นะครับ แต่ว่า นั่นล่ะนะครับ เดี๋ยวสิเว้าสู่ฟังว่า เอามาเฮ็ดหยังนะครับ คือ ในการเฮ็ดเทื่อเนี่ยนะครับ หลายๆคนที่เคยเฮ็ดแล้วก็สิรู้จักเนาะ แต่ว่าบ่าวนุก็เพิ่งเคยเฮ็ดก็เลย อยากเว้าสู่พี่น้องที่ กำลัง ริเริ่มสิเฮ็ดนะครับ แล้วเผอิญเลื่อนมาเจอคลิปนี้นะครับ ก็ งานสานพี่น้องครับ งานสานกะ บ่ยากปานใด มันก็อยู่ที่ความเพียรนะครับ ตอกแต่ละอย่าง ผลงานออกมาบ่คือกัน อันเนี้ยก็ไปอีกแบบนึงนะครับ อันสีๆเนี่ย เนี่ยนะครับ ซื้อมาแล้วบ่ได้ใช้ เดี๋ยวสิเว้าสู่ฟังอีกเทื่อนึงนะครับ บ่าวนุพยายาม อ่า ใส่ตอก สองสามแบบนะครับ คือ คือแบบนี้นะครับ พาเอา พาเอาหลังแข็งมันมานำ นะครับ พาแนว เนี่ยนะครับ ผ่าไม้แนวนี้ ผ่าแนวนี้ นะครับ แบบเนี้ยเป็นผ่าแนวนี้ อ่า ผลงานมันก็สิออกมาประมาณนี้ ก็ถือว่าชิดพอสมควรนะครับ อันนี้ตอกน้ำพร้อมนะ <laughs> นะพี่น้อง สานแล้วไม่ตอกน้ำพร้อมนะครับ แน่น อ่า ตัวนี้ ตัวนี้คือไม้มันหนานะครับ ที่ได้จาก ที่ได้จากผ่าไม้เฮ็ดริ้วรอบนะครับ พอดีไม้มันหนาเลย เลยพาเอาตรงเนี้ยมันออกไปก่อน เฮาลูบลูบลูบไปก่อนนะครับ แต่มันยังหนาอยู่ หลังจากที่พาเนื้อมันออก ก็เลยได้มาเป็นอันนี้ นะครับ ได้มาเป็นอันนี้ ก็เป็นไม้ ก็ดีเติบนะครับ มันเนื้อดีอยู่ มันก็บ่แม่นแบบ อ่อนนะครับ ถ้าเฮาเฮ็ดใส่เองมันบ่มีปัญหาดอก แบบนี้ แน่นกว่าแบบนี้ <laughs> นะครับ เวลาสานแล้วนะ เห็นว่ามันสิบ่ค่อยมีรูเห็นบ่ครับ นะ เราริ้วแบบ อ่อนๆบางๆจักหน่อย บ่ต้องบางแห้งนะ บางแห้งเดี๋ยว เดี๋ยวหักนะพี่น้องนะ เอาแบบบางระดับหนึ่งจังซี้ เหมาะ เหมาะสำหรับอีหยัง เหมาะสำหรับ ตรงจุดที่เราต้องการให้ปลายน้ำมันอยู่ นะครับ สมมุติว่าเราตั้งตุ่มแม่นบ่ ตั้งปุ๊บลงไปนะครับ ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยที่มันชิดจังซี้นะครับ มันดีคือว่า ถ้าสมมุติเราให้น้ำมันอยู่นี่ เหยื่อที่ปลากินนะครับ เวลา เวลาปลากินเหยื่อ ปุ๊บ พอนเหยื่อมันสิแตกเด้ แล้วเศษเหยื่อบางส่วนมันสิลอยขึ้นมา มันก็สิมาอยู่ในนี่ ออกบ่ได้ครับ ปลาแหบข้างๆบ่ได้ เห็นบ่ มันสิกินข้างๆบ่ได้ บ่คือแบบนี้ แบบนี้เหยื่อมา เหยื่อมาแพะปุ๊บ มันปลามันดูด มันกินได้ ครับ นั่นล่ะ ตอกอีกแบบนี้ อีกแบบหนึ่ง แล้ว เดี๋ยวสิเว้าสู่ฟังว่าตอกแบบใดมัน เปลืองไม้กว่ากัน <laughs> นะครับ แล้วตอกแบบนี้ ติ้วนะครับ พาเอาแต่ติ้ว อันนี้แข็ง เนี่ยนะครับ ตรงนี้แข็ง แต่บ่เจ็บ มันแข็งแห้ง นะครับ ถ้าสิเฮ็ดติ้ว ติ้วล้วนๆนี่ โอ้ เบิดไม้หลายนะพี่น้อง ถ้าติ้ว ติ้วแน่ อันนี้แน่ สลับกัน มันสิเป็น มันสิเป็นลายใหญ่เนาะ ติ้วแน่ เอาติ้วแน่ เอาเนื้อแน่ สลับกันไป มันก็สิเป็นลายใหญ่ แต่ว่าอันตัวที่มันเป็นติ้วเลยมันสิมันสิบ่ค่อยแนบปานใด ขนาดตอกแล้วก็บ่ค่อยอยากแนบนะครับ อันนี้นะครับที่พี่น้องอาจสิเห็น บ่อยๆนะ นะครับเป็นพลาสติก นี่ นะครับผมไปซื้อมา มัดหนึ่งโอ้ สานได้เป็นหลังเลยมั้ง <laughs> พี่น้อง มัดหนึ่ง ซื้อมาแต่ว่าได้ใส่แค่นี้เพราะว่า สานแล้วบ่แน่น ครับผมลองสานแล้วผมบ่แน่นผมเลยบ่เอาเลย ก็สิเอาไว้ถ้ามัดของมัดสิ่งมัดของไป นะครับอันนี้ผมบ่ใส่นะผมว่ามัน มันบ่แน่น นะครับก็เลยเดี๋ยวมีแค่นี้นะครับมีสามชั้น บัดนี้ การที่สิเฮ็ดให้มัน การที่เฮ็ดให้มันบานออกแล้วหุบเข้านะครับ มันก็มีเทคนิคนะครับตองบานออกนี่บ่มีปัญหานะครับ หากระบุงหากระตาที่เฮาแบบ หรือว่าก็จะเฮ็ดแบบมาเลย เชื่อมเหล็กเฮ็ดแบบมามาตั้งตึ๊บสิให้มันเป็นเหลี่ยมออกข้างๆจังซี่เลยก็ได้ ครับ เอาออกบ่ยาก <laughs> นะครับเอาเข้ายากกว่านะครับ ถามว่ามีแบบบ่ ถามผมถามผู้เฒ่ามาแล้วเพิ่นว่าบ่มีแบบ นะครับ บ่มีแบบ ใส่วิธีใดวิธีโน้มเอานะครับสานไปก็โน้มเข้าไปสานไปก็โน้มเข้าไปสานไปก็โน้มเข้าไป ไปเรื่อยๆจังซี่นะครับบ่มีแบบแต่ก็เข้านะเออมันก็เข้านะครับเนี่ยออกมาเข้าแต่ว่า พอดีตอกอย่างมันสั่นนะครับก็เลยเอาซ้ำนี่ ความจริงมันสิเข้าอยู่เด้อนี่เห็นบ่ กำลังสิโกกเข้าไปนะครับมันก็สิมาอยู่ระระดับ แต่ว่าผมบ่บ่ค่อยมักปากจ้อม นะครับ ผมมักแบบทรงภาคกลางนะครับปากติดตรงลงแน่นะครับ เพราะว่าหยัง ความคิดผมว่าจั่งซี้นะครับคือว่า ถ้าสมมุติว่าปลาเข้ามาแล้ว ปลามันเข้ามาแล้ว นะ แล้วมันเห็นข้างบนโล่ง ปลามันสิขึ้นเทิงเลย ขึ้นเทิงมาวนอยู่เทิงๆเลย นะครับพอดีกับเราใส่หลอดเหยื่อนี่ปึ๊บลงไป ปลามันก็สิมาวนอยู่เทิง นะครับ ทางล่างมันก็สิบ่ไปวนปานใด เหยื่อที่มันติดอยู่บน อยู่บนตุ่มเรา ปลามันก็สิบ่ค่อยสนเพราะว่าทางเทิงมันโล่งเด้ทางเทิงมันโล่งมันก็สิขึ้นมาทางเทิงมากินทางเทิง นะครับส่วนพวกข้างอยู่ข้างล่างก็สิเห็นเหยื่อข้างใน ตารางตุ่มมันก็สิเข้า คิดว่า นะครับผมก็เห็นเพิ่น เพิ่นดักกันหลายนะครับคือว่า ผมว่ามันต้องเป็นแบบนี้แหละ นะครับเป็นความคิดแบบ จินตนาการเบิ่งแล้วมันมันต้องเป็นประมาณนั้นนะครับที่เขาจังได้เฮ็ด ทรงของตุ่มออกมาแบบนี้ หนึ่งครับสอง ตุ่มแบบเนี้ย นะครับ ถ้าสมมุติว่าปลาหลายมันเข้าหลายนะ นะครับมันบ่แออัด เนาะ มันบ่แออัดยัดเยียด มันก็สิเข้าสองโลสามโลหรือมากกว่านั้นก็บ่รู้เพราะว่าบ้านบ่าวนุก็ปลาบ่หลายนะครับสำหรับตุ้มเนี่ยบ้านบ่าวนุนี่ มีผู้เดียว <laughs> นะพี่น้อง บ่มีผู้ใดเฮ็ดเออ มีบ่าวนุผู้เดียวเฮ็ดแบบนี้นะครับ ก็คิดว่าตุ้มลูกนี้ สิสร้างผลงานในปีนี้ให้พี่น้องเบิ่งได้เป็นตัวอย่างเนาะ นะครับส่วนพวกทางล่างเนี่ยโล่งบ่เป็นหยังนะพี่น้องห่างบ่เป็นหยัง ห่างเนี่ยบ่เป็นหยัง บ่ บ่ปรากฏว่ามีปัญหา เพราะว่า เวลานั้นน่ะ ถ้าสมมุติว่าเหยื่อมันลอยมันลอยขึ้นมามันมาอยู่นี่นะครับตรงระดับน้ำที่เราใส่เนี่ยตรงเนี่ย ผมสิใส่ให้น้ำอยู่ระดับนี้ นะครับ พยายามใส่ให้น้ำอยู่ระดับนี้บ่ว่าสิเป็นนี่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  ให้น้ำอยู่ระดับนี้ เวลา เหยื่อฟุ้งขึ้นมามันสิมาอยู่นี่นะครับมันสิบ่ออกข้างได้ แล้ว หลอดเหยื่อที่เราแทงลงไปตรงกลางนะครับปลาสามารถดมได้เบิดนี่แถวเนี่ยนะครับดมได้ แต่ว่ากินบ่ได้เพราะว่าเหยื่อมันอยู่ผิวน้ำนะครับ ถ้าสมมติว่ามันสิดูดข้างอะนะ มันดมได้ดมได้อ้อมเลย ดมได้อ้อมเลย แต่ว่ามันบ่สามารถกินได้เพราะว่าเหยื่อเราลอยน้ำลอยมาอยู่บนนี้ นั่นละนะครับเดี๋ยว เดี๋ยวเบิ่งกันนะครับว่าสิหมานบ่หมานเดี๋ยว มื้อนี้ปักโครงไก่ไว้โตนึง <laughs> โตนึงนะพี่น้องคือว่าตอนเนี้ย อ่า น้ำนะครับน้ำแม่น้ำป่าสักมัน มันลงหลาย แต่ว่าก็บ่ถึงกับลงแบบ ถึงขนาดแบบ หว่านแหได้ปลาชุ่มนะ คือว่าน้ำมัน ปลาบ่หลายแต่ว่ามันลงแบบเออนั่นละนะครับเอาแค่ถึงนี่ก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับมื้อนี้สิไปลองดักเบิ่ง เป็นครั้งแรกที่สิเอาลงน้ำนะครับ หวังว่าสิหมาน <laughs> นะพี่น้อง ช่วงนี้ตุ่มอีกลูกนึงที่เป็นพลาสติกขึ้น บ่บ่ทันได้ลองนะ เพราะว่า ปลาบ่ทันชุ่มนะครับ ต้องรอให้แบบน้ำออกคลองห้วยออก นั่นละจั่งสิได้ลองนะครับส่วนอันนี้สิไป ถือโอกาสแช่น้ำลองเบิ่งนำพร้อมนะครับว่า สิมีโตเขาบ่เนาะ มาฮอดแม่น้ำแล้วนะครับ น้ำบกลงไปหลายเลยนะครับตรงเนี้ยบ่บ่นุเคยใส่รอบนะครับน้ำ ประมาณเพียงเพียงเอวนะครับตอนนี้มันแห้งลงไปฮอดพู้น นะครับ แล้งประมาณ ครึ่งเดือน นะ <laughs> ครับพี่น้องโอ้ปลาปูปลาหายเบิด ไปครับไปลองใส่เบิ่งว่ามันสิ work บ่ work นะครับตั้งงานแล้ว ก็บ่หย่อนบ่ตึงปานใดเพราะว่ามันเป็น นี่ พี่น้องสิเห็นบ่ เนี่ยนะครับ เนี่ยอันนี้มันเป็นเด้งๆนะ มันเป็นเด้งๆนะครับ ส่วนกล้วยใส่เหยื่อผมสิเฮ็ดจั่งซี้ สามารถถอดออกถอดเข้าได้จั่งซี้ เป็นไม้สองอันนะ เห็นบ่ครับ นี่ เวลานั้นก็ใส่เข้าไปจั่งซี้ นะ ง่ายๆนะครับ เวลาใส่ให้น้ำมันอยู่ระดับเนี่ยนะครับ ใส่น้ำระดับ ระดับเอิกหน่อยเนาะนะครับ ใส่ระดับเอิกหน่อยย่างลงไปน้ำระดับเอิกหน่อยกะว่าเราขุดหลุมลงหน่อยๆนะครับ เอาตุ่มตั้งเนาะ มันก็สิขึ้นมาประมาณนี้ เอาระดับระยะนี้ เอาระยะนี้นะครับ ไป เดี๋ยวไปหาหมองก่อน ไปครับ ครับพี่น้อง ใส่เสร็จแล้วนะครับ เห็นบ่ ตั้งให้น้ำอยู่ระดับ อ่า ติวตอกหนาที่ผมว่ามันแน่นๆนะครับ ความจริงเราสามารถเอาพวกฟินโคด ฟินโคดมาทารอบไว้ บ่ให้ บ่ให้เหยื่อมันออกไปไสได้นะครับ ก็สิดีกว่านี้ แต่นี่ก็โอเค เดี๋ยวพักหนึ่งครับ เดี๋ยวลงไปเบิ่ง เดี๋ยวลงไปดีดน้ำเบิ่งว่ามีปลาเข้าบ่ คาดหวังยากพี่น้องครับ <laughs> ตามที่ผมบอกนั่นแหละครับ แม่น้ำป่าสักปีนี้ โอ้ ยอมเลยครับ แต่ละคนหาปลา บ่ได้ปลาครับ มันบ่มี มันบ่มีปานใด มีอยู่แต่บ่หลายนะครับ ตอนนี้ก็มีปลาซิวแล้วครับ มาตอม เดี๋ยวพักหนึ่งครับ เดี๋ยวลงไปเบิ่งกัน อ๋อ นะครับ บอกอีกอย่างหนึ่งนะครับ ตุ่มความสูงระดับเนี่ย เราได้ใส่หม้องเราต้องการใส่เลยนะครับ ค่อนข้างลึกเลยนะ น้ำระดับเอิกเลยนะครับ ถูกหม้องเราต้องการเลย ผมก็ว่ามันสูงพอดี แต่ว่าแม่น้ำป่าสักยามนั้นมันสิน้ำขึ้นน้ำลงน้ำขึ้นน้ำลงนะครับ เดี๋ยวค่อยปรับแก้กันไปให้มันสอดคล้องกันเนาะนะครับ หา หาสีมาทานะครับ จั่งซั้น เพื่อที่เราสิได้กะระยะไอ้พวกเวลาน้ำขึ้นน้ำลงนะครับ หรือบ่ซั้นก็อาจสิเป็นฝาปิดนะครับ หาฝาปิดมาใส่ เพื่อน้ำขึ้นท่วมตุ่มเนาะนะครับ อ่ะ เดี๋ยวถ้าเบิ่งครับ เดี๋ยวลงไปเคาะกันครับ เดี๋ยวลงไปเคาะเบิ่ง ไปดีดน้ำเบิ่ง หวังยากครับ แต่ก็หวังอยู่ <laughs> เนี่ยครับพี่น้องนะครับ ให้ ให้น้ำข้างในมันเป็นฝ้าจั่งซี้ เห็นบ่นะครับ น้ำข้างในมันเป็นฝ้าแบบนี้เห็นบ่ เนี่ย เวลาตุ่มตั้งตุ่ม ไขมัน ไขมันของเหยื่อเรานะครับ มันสิลอยเป็นฝ้าจั่งซี้ ถ้ามีปลาเข้ามันก็สิลอยขึ้นมากิน แบบนี้เลยนะครับ ก็ผมว่าบ่ต้อง บ่ต้องทาสะลงสแลกอิหยังดอก มันก็โอเคแล้วล่ะ ง่ายอยากแอบตึงนะครับ ง่ายอยากแอบตึง เดี๋ยวผ่อนง่าลงจะหน่อยโอเค ประมาณนี้ครับพี่น้องครับ <laughs> เมื่อกี้บ่มั่นใจนะครับ เมื่อกี้บ่มั่นใจว่ามันถืกบ่ถืกนะ ก็เลย ก็เลยยกขึ้นมาเลยนะครับ มา มาเบิ่ง เห็นดินอยู่ในหันนะ จักโตวุ ปลากดแหละครับ มีปลากด โอ้ ถือปลากดแล้วพี่น้อง <laughs> ในที่สุดก็ประสบความสำเร็จจนได้นะครับ อ่า ในสถานการณ์ที่แบบปลาบ่หลาย มีปลากดสองโตเขาไปกินนะครับ แสดงว่า เอ้า ใส่ได้พี่น้อง เออ นะครับ ใส่ได้แล้วครับ ท้องไข่เองเลงเลย <laughs> แต่ตัวน้อยนะ โอ้ เสียดายครับ ตัวน้อยครับ เดี๋ยวเทออกมาเบิ่ง เนี่ยพี่น้องครับ คลิปนี้ผมบ่หวังหลายนะ ผมบ่ได้หวังหลายนะครับ ผมหวังแค่ว่ามันถึกนะครับ กะ เออ นะครับ มันเป็นที่ เป็นอย่างที่ผมคิดอีหลี นะครับ พี่น้อง มันเป็นอย่างที่ผมคิดอีหลี คือว่า ถ้าเฮ็ดตุ่มแบบเนี้ย มันโล่งนะครับ มันส่งกินเหยื่อได้ดีกว่า มันก็สิมีโอกาสถึกดีกว่า ปลากดกับปลากด ปลากดปลากดรุ่นเนี้ย <laughs> นะครับ บ่ใหญ่นะครับ อันสองตัวนี้บ่นูบ่เอานะ แค่ต้องการทดสอบตุ่มนะครับว่า มัน มันสิใช้ได้ผลบ่ ปลากดสิเข้าบ่ อิหยังประมาณเนี้ยนะครับ เป็นการเอาลงน้ำมือแรกกับโครงไก่หนึ่งโครง แต่ว่าผมฟักไว้ก่อนหน้าเนี่ยนะครับ ผมฟักไว้แล้ว แล้วมันบ่ได้มาใส่นะครับ ก็เลยเอาไปแช่ตู้ไว้ เอาออกมาอีกเทื่อนึง บ่มีกิน เบิดกินเลยครับ บ่มีกินเลย ก็มันก็เลย อาจสิเป็นสาเหตุอีกแบบนึงคือว่า ปลากดปลามันบ่ค่อยอยากสิเข้า มันบ่ มัน มันบ่แม่นกินข้าวแบบโครงไก่ที่เคยเฮ็ดหลายๆเทื่อที่ผ่านมานะครับ แต่ว่ามันก็พิสูจน์แล้วว่าปลามันเข้าอยู่นะครับ เป็นปลากด ปกติบ่หนูเฮ็ดตุ่มสิถือแต่ปลาขะแยงนะครับ แต่ว่ามันบ่แม่นจังหวะนี้ มันเป็นจังหวะแบบน้ำขึ้นหลายๆนะครับ จังหวะนี้บ่เคยใส่ถืกจักเทื่อ นี่เป็นครั้งแรกที่สิมาลอง ที่มาลองแบบเนี้ยนะครับ มันถืกแล้ว <laughs> พี่น้อง อ่า จังหวะต่อไปคือเฮาก็คือต้องพัฒนาต่อไปว่า อ่า เหยื่อนะครับ เหยื่อ เฮาสิเอาเหยื่อแบบใดมาใส่จั่งสิเหมาะสมกับพื้นที่ของเฮานะครับ ตอนนี้ก็โครงไก่นั่นล่ะนะครับ ถึงสิบ่มีกินแต่ก็ยังเข้าอยู่เห็นบ่ <laughs> ถือว่าเป็นอีกก้าวหนึ่งสำหรับบ่นุเลยนะครับ ที่เฮ็ดตุ่มแล้วปลากดเข้า <laughs> นะครับ โอเค เดี๋ยวสองตัวนี้ปล่อยไปครับ บ่เอา บ่เอา มันอิ่มหลาย <laughs> พี่น้องมันอิ่มแฮง ท้องไข่เองเลยหรือไปบ่เป็นเลย เบิ่ง โอ้ จากที่สัมผัสเบิ่งครับ มันกิน มันกินเหยื่อใหญ่ โอ้ ไปแล้ว บ่ทันมันแล้ว ครับ มันกินเหยื่อเป็น เหยื่อเป็นชิ้นใหญ่ๆ มันบ่ได้กินฝอยๆ คือจั่งปลาขะแยงนะครับ มันกินแบบเป็นชิ้นใหญ่ๆ กินแบบรวมกระดูกมาเลยนะครับ ผมฟักแบบบ่ละเอียดปานใดนะ ปรากฏจับเบิ่งท้องมันล่ะแข็งๆ เหมือนกระดูกนะครับ ผมว่ามันน่าจะกินกระดูกอีหลีนะครับ เอาเป็นว่า ตุ่ม ตุ่มบานุกะ โอ้ การ การตั้งง่า การตั้งง่าตั้งหยังกะ ถือว่าประสบความสำเร็จ สมบูรณ์แบบแล้วนะครับ ถึงสิฝีไม้ลายมือบ่ปานใดนะครับ ถึงฝีไม้ลายมือสิบ่ปานใดแต่กะ ถือว่าใส่ได้แล้วนะครับ ผมอาจสิเอาสีมาพ่นตรงนี้ให้มันรักษา รักษาเหยื่อบ่ให้ออกไปได้ดีกว่านี้หน่อยนึงนะครับ ก็เป็นตุ่มระดับเอิกระดับข้อนะครับ โอเคครับ กะวางแผนถูกต้องตรงเป๊ะนะครับ ง่ากับโบคัดนะเมื่อคืนง่าโบคัดนะครับ ผม ผมลงมาหอดหน้าปุ๊บผมมาหลวงมึงง่าก่อนเลยนะครับ เพื่อสิได้เว้าได้เต็มปากว่า เออง่ามันบ่ขัด ถ้าง่าบ่ขัดมันก็มีโอกาสเข้าได้อีกหลายๆโตเนาะนะครับ ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วพี่น้อง ตุ่มลูกแรกในชีวิต ตุ่มลูกแรกที่เฮ็ดขึ้นมาครั้งแรกในชีวิต <laughs> กับงานสานแบบนี้พี่น้อง ก็ภูมิใจอยู่นะนะครับ ภูมิใจอยู่ ถึงสิบ่สวยหรูแต่ก็ผมว่าผมผ่านลูกนี้ไปได้แล้ว ผมจะเฮ็ดได้งามกว่านี้นะครับ เอาเป็นปีหน้าเนาะครับเนาะ <laughs> ปีนี้ เดี๋ยวบ่นุ ปีนี้บ่นุขอตั้งใจเฮ็ดรอบก่อนนะครับ พี่น้องอยากลองนะครับ อยากลองเฮ็ดตุ่ม อ่า ถ้าบ่นุว่างนะครับบ่นุมีโครงการว่าสิเฮ็ดเป็นปีบจั่งซี้นะครับ ส่งให้เลย ส่งให้พี่น้องเลย แล้วแต่ผู้ใดสิไปต่อขึ้นมาแบบใดนะครับ ผู้มีฝีไม้ลายมือก็ต่อเป็นไม้ขึ้นมาก็ได้ ผู้ อ่า อยากได้พลาสติกก็เอาพลาสติกต่อขึ้นมาก็ได้นะครับ เป็นความคิดคร่าวๆหลังจากเรื่องรอบเนาะนะครับ หลังจากเรื่องรอบแล้ว <laughs> บ่นุสิมาเฮ็ดตุ่มลองเบิ่งนะครับ ถ้าพี่น้องสนใจกะลองลองทักทายมาเบิ่งนะครับ เสิร์ฟเสิร์ฟฟังเสียงเบิ่งก่อนนะครับ ว่าสิมีคนสนใจปานใดบ่นุสิเฮ็ดปีบลูกแรกให้ ปีบโตคุ้มนี่นะครับ ตัวเนี้ยพร้อมง่าพร้อมคุ้มให้เรียบร้อยเลยนะครับ แล้วที่เหลือ แล้วที่เหลือพี่น้องก็เอาไปเติมขึ้นเอานะครับ ก็คิดว่าสิบ่เบิดหลายดอก มันก็สิถูกกว่าซื้อเพิ่นอยู่ <laughs> นะครับ แต่ก็ซื้อคือเก่าล่ะ แต่ว่ามันก็สิถูกกว่าที่เพิ่นเฮ็ดขาย แต่ที่เพิ่นเฮ็ดขายมันก็สมราคานะครับ มันถึงมันสิแพงแต่มันก็งามนะครับ ส่วนบ่าวนุเฮ็ดขายก็สิอยู่ประมาณ สี่ร้อย สี่ร้อย <laughs> ประมาณนั้นละ สี่ร้อย ห้าร้อย ประมาณนั้นละนะครับ เพราะว่าข้างในมันก็มีอุปกรณ์ จะใส่ฝีมืออีกหลายอย่างนะครับ ถึงสิเป็นปี๊บก็เหอะนะครับ เอาละครับ คลิปนี้เอาซ้ำนี่พี่น้องครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม